สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมนะคะ พูด <laughs> ในคลิปแหนม โอ้ย แหนมย่ายนะ ใบตองหลายเพิ่นก็เลยส่งทั้งแหนมหมูมาให้ค่ะ อันนี้เป็นแหนมหมูส้มหมูก็ได้แหนมหมูก็ได้แล้วก็มีส้มปลาตองค่ะ ก็บ่แม่นส้มปลาตองส้มปลาโดว่ะปลาชะโดส้มปลาซะไปปลาส้มนี่เห็นบ่นี่อันนี้เป็นเป็นปลาส้ม <laughs> ใบตองบางคักเนาะ <laughs> ยั่วนะที่ซิมไปที่อันขอบคุณหลายๆเลยค่ะคุณน้องที่ส่งมาให้ซิมค่ะซิมอืมบ่บ่กินจังซี่จักเทื่อเดะนี่เห็นบ่เคยกินบ่แซ่บตั่วล่ะอืมบ่คาวบ่คาวอืมอืมส้มปลาตองอะไรนะส้มปลาตองมันส้มปลาโดบ่ล่ะเนี่ยได้หมดแซ่บพริกอืมบ่เค็มแซ่บตั่วล่ะอืมใบตองก็บ่หนายั่วอืมคำแจ่วติดถ้วย <coughs> จ้ำคือเก่าอืมมาแหนมหมูค่ะแหนมหมูนี่มาไกลจากภาคเหนือ ขอบคุณคุณน้องหลายๆเด้อค่ะ ที่ส่งมาให้ชิมเนาะอืมอืมแซ่บอืมคักคักแซ่บอืม ของยายเหลืออีกสองห่อจะมากินอยู่ดอก เสียดายเงิน <laughs> ยายขายตอง ขายใบตอง พริก แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ผัก แซ่บทั้งสองค่ะ เพิ่งจะเคยกินร้านนี้นะ แซ่บเลยล่ะ อืม ข้าวฮ้อนๆเลยมึง มากินข้าวฮ้อน หนึ่งไม่มา แซ่บทั้งสอง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ อ่า รักและเมตตานะคะที่เข้ามารับชมกินแซบแบบนัวๆแล้วก็ส่งอะไรอร่อยๆมาให้ทานหลายอย่างซะเหลือเกินค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บางอย่างบ่ได้รีวิวก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ แต่ว่าก็ ด้วยความเกรงใจ เวลาส่งมาอย่าส่งมาหลาย ส่งมาพอซิมซื่อๆ น้ำพริกก็มี แจ่วก็มี ขอบคุณหลายๆอีหลีค่ะ แต่บางจังหวะบางโอกาสที่บ่ได้ให้รีวิวให้ก็ขอโทษหลายๆค่ะ เพราะว่า บางเทื่องานมันหลายจั่งซี้นะ บางเทื่อในในช่วงนั้น แมงกอกยังบ่ได้กินฮอดปานนี้อยู่อีหลี มันมันสิเป็นจังหวะของของมันดอกค่ะ อันบางเทื่อบางครั้งคือกับข้าวมัน อันมันเป็นสเต็ปไปแล้วหั้นนะค่ะ เดี๋ยว ก็ขอโทษขออภัยหลายๆอีหลีค่ะ เนี่ยล่ะแบบนี้ล่ะก็เลยแบบว่า โอ๊ย อันอย่าส่งมาหลายเด้อเกรงใจค่ะบ่บ่ต้องส่งบ่เป็นหยังจ้าบ่บ่บ่เป็นหยังอิหยังซี้นะแบบว่า เรารู้สึกเกรงใจในตัวเราว่า บางทีมันมันมันเป็นจังหวะที่เรากินไม่ได้ จังหวะยังไงวะติเช่น มันไปถึงช่วงจังหวะที่อ่าเขาจ้างรีวิวโดยเป็นสินค้าเดียวกันจั่งซี้ยอมรับเดะถ้าบ่ถ้าบ่รับรีวิวเราก็บ่มีเงินคือกัน ยอมรับค่ะบ่เราอ่ะด้วยเหตุผลของของอาจจะเป็นความเห็นแก่ตัวของเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไอ้มันไปทับกันบ่ได้มันอยากให้เข้าใจความรู้สึกแต่ว่าอู้จั่งใดก็ออกตัวเลยว่าขอโทษหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งยังมีเอ่อส่งนี่ยังคิดฮอดเรายังรักและเอ็นดูตลอดกับตัวเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกๆคนค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ค้าขายอะไรก็ขอให้ร่ำรวยปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไป สุขภาพแข็งแรงค่ะ มีคนรักคนหลงคนลุ่มล้อม ตลอดไปตลอดปีตลอด ชั่วกาลนานเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ